อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเรียกค่าเสียหายจากกรณีโครงการรับจำนำข้าว รวมไปถึงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G มี2คำถามแล้วครับคำถามแรกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่ยังไม่เห็นด้วยกับมาตรการของภาครัฐในการเข้าไปยึดทรัพย์เข้าไปบังคับคดี อีก2ส่วนที่คำถามที่ทุกคนน่าจะถามเหมือนกันคือถ้าต้องถูกเรียกเก็บเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้านเอาเงินจากไหนมาจ่ายมีรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะประชุมคณะรัฐมนตรีรองนายกวิษณุ เครืองามให้สัมภาษณ์ถึงคำสั่งทางปกครองเรื่องการเรียกค่าเสียหายจากกรณีรับจำนำข้าวแล้วก็ระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐซึ่งเป็นกรณีที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์คุณชุติมาบุญประพัฒน์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ลงนามไปเรียบร้อยแล้วด้วยรองนายกบอกว่าต้องไปแจ้งผู้ที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ทราบภายใน30วันถ้า30วันไม่ใช้จะแจ้งเตือนอีก15วันแล้วมีผลทันทีซึ่งกรมบังคับคดีก็สามารถดำเนินการบังคับคดีได้ทันทียกเว้นกรณีของคุณบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์จะมาร้องศาลปกครองซะก่อนและถ้าศาลปกครองออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวกระบวนการจ่ายค่าเสียหายก็ต้องหยุดก่อนแล้วก็รอคำพิพากษาศาลอันนี้อาจารย์วิษณุเปิดช่องไว้ว่าถ้าคุณบุญทรงไปร้องเรียนศาลปกครองนะครับมันก็จะยืดออกไปอีกอาจารย์วิษณุปฏิเสธที่จะให้ความเห็นกรณีที่คุณบุญทรงบอกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมและปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องการใช้อำนาจตามมาตรา 44 คุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐว่าเรื่องนี้มันเหมาะไม่เหมาะครับ
ครับผมการเรียกค่าเสียหายจากอดีตนักการเมืองนะครับแล้วก็ข้าราชการ 6 คนเนี่ยก็มีคุณบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็โดนเรียกค่าเสียหายไป 1,770 ล้านบาทคุณภูมิสารผลครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับอันนี้โดนไป 23,000 ล้านกว่าบาทนะครับส่วนข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำอีก 4 คนนะครับก็จะเรียกค่าเสียหายคนละ 4,000 ล้านบาทก็ประกอบไปด้วยพันตรีวีรวุฒิวัจนะผู้กะอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณมนัสสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณทิคำพรนาถวรทัศน์อดีตรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ
ครับ
และคุณอัครพงษ์ที่ปวัชระนะครับอดีตผู้อำนวยการสำนักงานการค้าข้าวต่างประเทศกรมการค้าต่างประเทศนะครับก็จะเรียกค่าเสียหาย ทั้ง 6 คนนี่นะฮะ ประมาณ 20,000 ล้านกว่าบาทด้วยกันนะครับ
ครับแล้วถ้าไปดูรายละเอียดนะครับคือแต่ละคนโดนกันคนละพันล้าน 2,000 ล้าน 4,000 ล้านแล้วมีเงินกันอยู่เท่าไหร่ถ้าไปดูรายละเอียดที่ทางคุณบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แจ้งกับปปช.ไว้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมทรัพย์สินเป็นตามนี้นะครับทรัพย์สินมีทั้งสิ้น 16 ล้านกว่าบาทมีหนี้สินแสนกว่าบาทนี่คือส่วนที่แจ้งกับทางปปช.เอาไว้ และถ้าไปดูรายละเอียดที่ลงลึกลงไปอีกนะครับทรัพย์สินของคุณบุญทรงเฉพาะเงินสดมี 400,000 เงินฝากมีอยู่ 140,000 บาทโดยประมาณแล้วก็ค่ารถเอามาตีมูลค่าได้ประมาณ 1.8 ล้าน ทรัพย์สินอื่นๆประมาณ 750,000 แล้วก็มีหนี้สินที่เป็นเงินเบิกเกินบัญชีประมาณ 192,000 บาทหักลบกลบหนี้มันจะเพียงพอกับเงินเป็นพันล้านหรือไม่ที่คุณบุญทรงต้องจ่าย
ส่วนของคุณภูมิสารผลนะครับแจ้งเอาไว้เมื่อวันที่ 9 กันยายน ปี 2556 หลังจากพ้นตำแหน่งนะฮะก็มีทรัพย์สินนะครับรวม
ครับ
ขอแพ้แจ้งเอาไว้เมื่อวันที่ 9 สิงหานะฮะมีทรัพย์สินนะครับของคู่สมรสเนี่ยนะฮะประมาณ 41 ล้านบาทไม่มีหนี้สิน โดยทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินฝากเงินลงทุนที่ดินแล้วก็ตัวของยานพาหนะต่างๆนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดแล้วก็ถ้าเกิดไปดูของคุณภูมินะครับก็มีทั้งเงินสดมีเงินฝากตามที่เห็นก็ทั้งสองขาแหละครับทั้งหนี้สินทั้งทรัพย์สินหักลบกลบหนี้แล้ว ถ้าเอาไปลบกับส่วนที่จะต้องเอามาชำระคืนกับทางรัฐบาลอีก 2,000 กว่าล้านรวมๆไปแล้วเนี่ยมันยังขาดอีกไม่น้อยนะฮะ
ครับผม